ตามสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับจากประเด็นที่รีวิว First Class ไปฮ่องกงนะครับก็มีข่าวนะครับที่ว่าคุณเฟิร์นนะครับได้รีวิวทริปไปฮ่องกงนะครับแล้วก็มีแอร์โฮสเตสนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับเหมือนกับพูดถึงคุณเฟิร์นในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าครับวันนี้ก็จะมาแชร์การเรียนรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเวลาเราเจอข่าวดราม่าเนี่ยลองเก็บบทเรียนว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างครับข้อที่1นะครับคือเราต้องรักษาจรรยาบรรณในอาชีพให้ดีนะครับคือทุกอาชีพก็จะมีจรรยาบรรณเฉพาะนะครับเพราะนั้นอาชีพที่เราทำถ้าเราไม่รักษาจรรยาบรรณเราจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้หรือเราก็อาจจะไม่คู่ควรในการทำอาชีพครับอย่างเช่นอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นงานบริการลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่สุดก็คือความเป็นส่วนตัวหรือความปลอดภัยของลูกค้านะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาอยู่ในกฎเกณฑ์ของข้อตกลงระหว่างบริษัทกับเขาแล้วก็ถ้าเกิดเราไปเที่ยวเอาข้อมูลเขาเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนตัวของเขามากระจายนะครับก็ทำให้เหมือนเป็นการผิดจรรยาบรรณนะครับเพราะนั้นทุกอาชีพมีจรรยาบรรณเสมออาชีพตำรวจอาชีพทหารอาชีพครูอาชีพโค้ชครูต่างๆครับเหมือนกับผมทำอาชีพโค้ชความสัมพันธ์ผมก็มีจรรยาบรรณในอาชีพเช่นไม่แพร่งพรายความลับหรือไม่ก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นผลลัพธ์ในเรื่องของที่ตัวเองพูดออกมานะครับข้อที่2ครับคือเรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่ดีนะครับแต่เราจะต้องไม่สื่อสารออกมาโดยเฉพาะในทางโซเชียลนะครับเพราะว่ามันจะเป็น digital footprint แล้วก็มันจะเป็นการเหมือนกับว่าผิดทางกฎหมายแล้วก็ถูกจดจำไปตลอดและบางครั้ง1โพสต์1คอมเมนต์1คลิกอาจจะส่งผลต่อชีวิตระยะยาวสมมติว่าถ้ากรณีที่เป็นแอร์โฮสเตสสายการบินอาจจะถูกไล่ออกและอาจจะไปรับงานสายการบินหรือแอร์โฮสเตสไม่ได้อีกเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่มีใครต้องการที่จะรับหรือถ้าเราเป็นอาชีพอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้าเราโพสต์ที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่หรือหมิ่นประมาทคนอื่นก็อาจจะถูกฟ้องร้องหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราแบบทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบทำด้วยอารมณ์ที่อิจฉาทำด้วยอารมณ์ที่รู้สึกไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะครับหนึ่งครั้งของการทำเราจะมีปัญหาทันทีนะครับบางทีก็1คำพูด1คลิก1อะไรก็ตามที่เราทำนะครับอาจจะส่งผลถึงคนเป็นล้านๆคนแล้วก็สุดท้ายเราก็ไม่สามารถกลับมาได้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้การควบคุมอารมณ์หรือมาปลดล็อกอารมณ์นะครับบางทีอาจจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกอิจฉาครับผมเคยโค้ชลูกค้าที่มารู้สึกอิจฉาที่มีพี่น้องต่างมารดานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาได้ดีกว่าแล้วก็บางทีพออิจฉามันแรงมากเราสามารถทำอะไรที่ไม่ยั้งคิดแล้วก็สร้างความเสียหายได้ครับแล้วก็พอเขาได้ปลดล็อกความรู้สึกอิจฉาเนี่ยเขาก็สามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ถึงแม้ไม่พอใจก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็คือความรู้สึกเชิงลบมันสะสมจนมันล้นออกมานะครับข้อที่3นะครับถ้าเราซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราทำใครก็ทำอะไรไม่ได้ครับอย่างกรณีที่คุณเฟิร์นเขารีวิวเขาก็รีวิวตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีคนมาพูดไม่ดีหรือมาแขวะหรืออะไรก็ตามสุดท้ายพอเขาพูดความจริงพอเขาทำสิ่งที่ถูกต้องคนที่มาว่าเขาก็จะผลลัพธ์เด้งกลับไปนะครับเพราะนั้นในทุกอาชีพหรือ สิ่งที่เราทำนะครับให้ทำด้วยความซื่อสัตย์นะครับอย่าหมกเม็ดอย่าโกหกอย่าสร้างภาพนะครับและสุดท้ายเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็จะมีคนเข้าใจผิดช่วงแรกก็จะมีคนไม่ชอบสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามีจุดยืนที่แน่วแน่ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ทำในวันหนึ่งเนี่ยคนจะค่อยๆเข้าใจนะครับเหมือนกับตอนที่ผมออกมาทำโค้ชใหม่ๆก็เหมือนกันครับก็มีคนเข้าใจผิดหาว่าหิวแสงบ้างหาว่าไปจบมาจากไหนไปเรียนมาจากไหนอะไรแบบนี้พอสุดท้ายเนี่ยพอเราเอาประสบการณ์ที่มาเล่าจริงๆโดยที่ไม่ได้บิดเบือนข้อมูลจากประสบการณ์ของเราสุดท้ายความจริงมันก็คือความจริงครับใครมาใส่ร้ายใครมาพูดไม่ดีสุดท้ายเนี่ยพอเขามาตรวจสอบแล้วว่าเขาพูดผิดหรืออะไรก็ตามเขาก็จะเสียเองนะครับเพราะนั้นใครที่ทำไม่ดีกับเรานะครับถ้ามันไม่เป็นความจริงเขาจะเสียเองแต่ถ้านั่นเป็นความจริงเราแก้ที่ตัวเรานะครับเพราะนั้นให้จำไว้อย่างครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับคุณจะได้รับผลลัพธ์ของการกระทำเสมอนะครับโดยเฉพาะคนที่ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์จะเป็นเกราะปกป้องคุณนะครับเพราะนั้นใครที่มีมุมมองต่อเหตุการณ์นี้ยังไงลองมาคอมเมนต์กันนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ